ลูกสะใภ้ทั้งหลายจ๋า เตรียมเรียกพ่อให้เต็มคำ
แบกรักมานานมานานแสนนานเต็มที่ อ้างว้างเดียวได้ อย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา กลางคืนก็เพ้อฝัน กลางวันยิ่งงอยเหงา เห็นมีแต่เงา เป็นเพื่อน
เสียงกรี๊ดเสียงปรบมือครับ
ตลอดเว ลา
พ่อของจอมพล
แบกรักจนเหนื่อยจนเมื่อยหัวใจเต็มทน เฝ้าเหลียวหาใคร สักคน จวบจนมาพบแก้วตา แรกเจอก็คิดฝัน ยิ่งนานยิ่งโหยหา เหมือนใจรู้ว่า คนนี้ ชะตาต้อง
โบกมือให้พ่อสูงสูง
กับ เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ไหม ที่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน เก่าเก่งแค่ไหนแต่อย่างไร ก็ยังสวยหวาน เหมือนเหล้าที่หมักไว้นาน ยิ่งหวาน จับใจ แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกลอกรอใคร ถ้าหากเธอยินดี จะที่หมดดวงใจ ร้ายดียังไง รักเธอจนตาย จากกัน ขอบคุณครับ
เสียงกรี๊ดให้กับพระเอกคนรักลูกพ่อแก่หน่อยครับ
เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ไหม จะเต็มใจ รับรักจาก
ลูกชายช่วยพ่อถือหน่อยลูกช
พระเอกฉัน แค่ไหน แต่ยังไงก็ยังแสนหวาน เหมือนเหล้าที่หมักไว้
แดนเซอร์ประจำตัว
นาน ยิ่งกว่าน้ำ จับใจ แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกใคร ถ้าหากเธอยินดี จะพี่หมดดวงใจ ร้ายดียังไง รักเธอจนตาย จากกัน ขอบคุณมากครับ ขอเสียงบรรดาลูกสะใภ้หน่อยครับ ขอบคุณมากครับ
มามาช่วยช่วยถือดอกไม้ครับเดี๋ยวถือไม่ไหว
ขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดนะครับ
ครับผมครับ
แล้วก็เสียงปรบมือที่ มอบให้นะครับ ปลื้มใจจริงๆนะครับ หนาแน่นจริงๆนะครับ ชั่วโมงนี้ต้องยอมรับ นะครับ บ้านบารมีนะครับต้องยอมรับจริงๆว่า แฟนคลับหนาแน่นจริงๆแล้วก็ให้ความรักกับศิลปินในทีมงานทุกๆคนนะครับก่อนอื่นนะครับ พลรักต้องขอ ขอบคุณสำหรับ พี่นึกแล้วก็พี่ไหมนะครับแล้วก็น้องแนทน้องนุ นะครับแล้วก็นุ่นนะครับที่ ชักชวนลูกชายผมมาทำการแสดงที่นี่นะครับก็ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับ
เขาบอกว่า เขาบอกว่าพ่อหล่อมาก พ่อเนี่ยหล่อมากแต่ผมเนี่ยหล่อมากๆนะครับผม
ขอบคุณจริงๆนะครับพลังจากแฟนคลับบ้านบารมีนี่โอ้โหต้องต้องใช้คำว่าสุดยอดอะไรนะครับ
บ้านสามนอครับ
อะไรนะ
เขาเขาถามว่าพ่อมีลูกสะใภ้หรือยัง
ใครอยากเป็นลูกสะใภ้ผมขอเสียงกรี๊ดหน่อยครับ โอ้โห เจ็ดสิบยังกรี๊ดเลย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจากใจจริงเลยนะครับ แล้วก็ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริงๆโอ้โหไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วครับเอาวันนี้ต้องขอบคุณวันนี้ ต้องขอบคุณคุณแม่น้องนิวแล้วก็น้องนิวนะครับ โฟร์คิง Luxury Car นะครับซึ่งเป็นโชว์รูมรถที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมีทั้งรถมือหนึ่งรถมือสองวันนี้ รถแม่ไหมรถน้องนุแล้วก็ รถน้องนุ่นแล้วก็รถน้องเจมส์จอมพลเนี่ยซื้อที่นี่ทั้งนั้นเลยก็ฝากไว้ด้วยใครจะซื้อรถคุณภาพก็ซื้อที่ โฟร์คิง Luxury Car ติดต่อผ่านแม่ไหมหรือว่าน้องนุวันนี้นะครับก็คงจะ
ครับผม
เวลาสำหรับผมก็ขอแค่นี้
ครับ
นะครับก็ ขอเสียงจากท่านผู้ชมทุกท่านบ้านบารมีทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพระเอกพลรัตน์ลูกพ่อแก่ ท่านผู้ชมครับ ต่อเนื่องจากนี้ศิลปินคนนี้เราเคยฟังแค่เสียงพูดของเขา แต่เราไม่เคยฟังเสียงร้องของเขาให้ท่านได้พบกับหนึ่งความสำคัญในบ้านบารมีพบกับนักพากย์ข้างเวทีพระเอกพงเพชรรัศมีฉายและน้องเฟิร์สเพชรนาทีรัศมีฉายปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งครับผม เขาพูดอย่างเดียวเขาไม่เคยร้องวันนี้มาฟังเสียงร้องจากเขาครับ
ครับ สวัสดีครับ ตื่นเต้นจังเลย อันนี้พ่อผมเองครับ เสียงรักเจ้าแบบเดาใจฟ้า ให้รู้ว่าเทวดา จะเห็นดีด้วยหรือไม่ ผู้ชายปันปอนนอนห้องเช่ารักเจ้าด้วยใจ แทบไม่เห็นความเป็นไปได้ แต่ใจ ก็ดัน ทุรัง หากเหลือเกินเทียบเงินศักดิ์ศรี ยอมรับว่าอายทุกที ยามไหนได้เดินเคียงข้าง บุพเพสร้างสรรค์ ฟ้าให้รางวัลหรือแสงเปิดทางจึงดมสาวที่ดีมานั่ง ให้คนริมทางสบตา วันข้างหน้า มอบเป็นภาระฟ้าดินเตรียม พร้อมรับคำตัดสิน คดีรอบเด็ดดอกฟ้า พอก้มหน้ารัก แม้ความอกหักคอยท่า จะเอารักแท้ฟันฝ่า เพื่อฟ้าเห็นความตั้งใจ เสียงรักเจ้าแบบเดาใจฟ้า ก็แล้วแต่เทวดา ท่านจะเมตตาหรือไม่ ไม่เคยรวนเร ทุ่มเททุกก้าวเพียงเจ้ามีใจ มันในรักหากค้างทางไป ฟ้าคงเอาใจช่วย เรา
เสียงกรี๊ดให้กับนักพากย์พ่อลูกอ่อนเลยครับผม
ขอบคุณครับ
วันนี้เป็นที่ประจักษ์แล้วเขาไม่ได้พูดเพราะอย่างเดียวเขาร้องเพราะด้วยครับผม ให้กำลังใจน้องเฟิร์สกรี๊ดดังๆสักครั้งให้น้องเฟิร์สครับ เหมือนลูกชายรุ่งฟ้าเลยคนนี้
ฝากน้องเฟิร์สไว้ด้วยนะครับ เสียงรักเจ้าแบบเดาใจฟ้า ก็แล้วแต่เทวดา ท่านจะเมตตาหรือไม่ ไม่เคยรวนเร ทุ่มเททุกก้าวเพียงเจ้ามีใจ มันในรักหากค้างทางไป ฟ้าคงเอาใจช่วย เรา ขอบคุณครับ ขอเสียงให้น้องเฟิร์สหน่อยนะครับ ครับผมฝากน้องเฟิร์สตัวเล็กตัวน้อยบ้านบารมีไว้ด้วยนะครับ ในฐานะที่ผมนะครับเป็นนักพากย์บ้านบารมีนะครับวันนี้นะครับเราก็พากย์กันต่อเนื่องไปเลยมาชมละครเวทีกันนะครับวันนี้เสนอตอนม สี่ทับห้าบารมีวิทยา ไป
พระเอกคุณซึ้ง